ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะช่องพังน้องแตงโมนะคะ กับหมูอ้วนแหลมทองนะคะ อ่านะมาดูนะว่าวันนี้นะหมูอ้วนแหลมทองนะอ่าทำอะไรนะคะ ในแต่ละวันของน้องนะคะ ว่าน้องนะคะจะทำอะไรนะคะ ในแต่ละวันก็สนมากๆเลยนะสำหรับหมูอ้วนแหลมทองนะคะสนมากๆเลยนะคะ อ่า อ่าก็ความสุขของน้องนะคะ ความสุขของหมูอ้วนนะคะ ดูอ่ะ อ่าหายแล้วหมูอ้วนหายแล้วเอาหายไปไหนครับผมฮะ นี่ดูนะคะ อ่ะสนุกหรือเปล่าครับหมูอ้วนเอาไปให้แม่แตงโมกินเร็วๆเลยหมูอ้วนเอ้ยหมูอ้วน เอ้ยอุ้ยใส่หมวกนะหมูอ้วนของเรานะใส่หมวกแต่เช้าเลยนะคะ อุ้ย อ้าวอนุอ้าปากทำไมล่ะหมูอ้วนฮะ อนุอยากกินนะเอ้ย ดูนะคะ
ก็จัดมา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโชว์ครับโชว์อะ อาไหนโชว์ให้แม่แม่ดูก่อนเร็วๆครับไหนโอ้ย โอ้ยดูปากอุ้ยปากใครยาวจังเลยลิ้นใครยาวจังเลยหมูอ้วน เออแลบลิ้นออกมาอุ้ยลิ้นยาวยาวนะคะ <laughs> อะไรจะมากวนแม่อีกแล้วนะหมูอ้วนของเรานะคะ อุ้ย ทำอะไร ฮะ อหนูทำอะไรครับ เอ๊ ดู อาหนูทำอะไรให้อาเมะนี่ฮะโอ้ เล่นโทรศัพท์แม่พาเฉยเลยนะคะหมูอ้วนนะคะ เห็นแม่พานะคะก็จับโทรศัพท์นะคะมาถ่ายใกล้ๆไม่ได้เลยนะคะชอบมากๆเลยนะคะ ว้าย อะไร อันหนูก็เล่นของหนูไปวะ หืมอันหนูก็เล่นล่ะ เนี่ยเอดูนะคะ <laughs> ไหน อะไรอะไม่ถ่ายไกลๆไม่ได้เลยเนี่ยเป็นไรล่ะครับผม อะไร หืม จะดึงแม่ไปไหนเยอะ โอ้ย ไหนจะดึงแม่ไปไหน ตาหมูอ้วน ฮะ จะดึงแม่ไปไหนโอ้ย ดูตาใครฮะลูกตาใครทำไมขาวจังเลย ฮะ จะเอ๋ โอ้ย
นุ่มไหมจีน่ะเดี๋ยว ฮะ ใส่ต้องมาดู
ผัดส้ม
ไก่ส้ม ไก่ส้มมันไหน ไก่ต้ม
อ่ะดู อะไรติดบนหัวทำไมหนูไม่เอาออกล่ะครับฮะ เสร็จอะไรเอ่ยเนี่ย ฮะอะไรติดบนหัวหนูนั่นฮะ หืม เอ๊ะจับได้แล้วจับได้แล้วอ่ะทำไมหนูไม่จับออกล่ะครับฮะหมูอ้วน อะไร ฮะ อ่ะดูแม่แตงโมของหนู โยกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแม่โมจ๋าแม่โม อ่ะหนูเอาไปให้แม่โมของหนูเร็วๆเลย เอาไปให้แม่โมเร็วๆเลยครับ อาลิ้นหนูเป็นอะไรครับเนี่ยฮะทำไมแลบลิ้นตลอดเลยหมูอ้วน ทำไมแลบลิ้นตลอดเลยล่ะครับผมเนี่ยดูฮะ เฮ้ย อยากกินอะไร โอ้ดูขานะคะ ขาปีนมาแล้วนะหมูอ้วน อ่ามาเร็วๆหมูอ้วนไปแอบทำอะไรครับหมูอ้วนหืม ไปแอบทำอะไรครับผมมาเร็วๆเลยมามามา
Ừ, đây, đó là.
ไปแอบทำอะไรเอ่ยมาเร็วๆเลยหมูอ้วน จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ยอะไร เล่นอยู่ดีๆก็วิ่งมาแบบเร็วมากๆเลยนะหมูอ้วนนะคะ ทำไมชอบแลบลิ้นจังเลยเนี่ย ฮะหมูอ้วนวันนี้ทำไมชอบแลบลิ้นจังเลย ฮะ ค่ะนะคะก็นะแม่คอดก็ขอจบคลิปนะคะเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ